อันนี้ยี่สิบค่ะ เรามาขายของกันอีกแล้วค่ะ
นี่ครับ หนูใส่
ตามพอดีกูไอ้เหี้ยไม่เจริญหรอกวันเนี้ย ไอ้ลงมาไหน อะไรนี้กี่บาท
ขอบคุณครับ
ยี่สิบ นี่สองถุงเหรอวะเนี่ย
สองถุงครับ
ว่า ไม่ต้องรีบลงไม่ใส่ผมมากครับ
ขอบคุณครับ
ใส่ใส่ยี่สิบบาทพอ
หนูใส่ถุงอะไรฮะ
ให้ถุงเดียว ให้ถุงเดียว
อ่าลูกละห้าค่ะ
เอาอะไรไป
ใส่อะไรคะ
ไอ้ยังใส่ยังไงวะ
เอาเอา
เอาใจ
เอาปลาหมึกเอาไก่แล้วก็
ป้าเก็บเก็บมาลูกสิบบาทป้าเก็บมาลูกสิบบาท
ปลาหมึกไก่คิดบอล
ขอบคุณครับ
ปลาหมึกไก่คิดบอล
แป๊บนึงนะ
ครับ เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง กูไม่ได้ตั้งใจ
ขอบคุณครับ หนูเอา
หมึกไก่คิดบอล
ไก่ชีสบอลอย่างละอัน
ครับ เอาชีสบอลเอาสอง
โอเค หมึกไม้ ไม้หนึ่ง
เอามายองเนสนะ มายองเนสมายองเนสอย่างเดียว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หนูเอาอะไรครับ ไก่สี่ไม้ นะครับ
หนูได้ตังค์ใคร
ขอบคุณครับ หนูมาทางนี้เลย ใส่อะไร
ไม้นะคะ
หนูอะไรครับ
น้ำจิ้มเหรอคะ
หนูใส่น้ำจิ้มอะไร
ไอ้ไข่อะไรนะ
ลูกละห้าครับกับมะเขือเทศ นี่ครับ
เอายี่เอ้ยเอาสามสิบ
สามสิบบาท
อะไรลูก ใช่แล้ว เลือกมา
สี่ ห้า หกหนู
จิ้มเรา ของอะไรดีคะ ลุงตั้งกล้องทำไม
ตั้งกล้องลง YouTube ครับ
จริงอ่ะช่องอะไรเดี๋ยวติดตาม
เปาเปาพาเพลิน
เจอลุงที่จับปลาตัวใหญ่ๆอะลูก
ขอบคุณครับ
ได้เลยได้ ได้เลยได้
หนู ขอบคุณครับ ยี่สิบสอง สิบสองเอา โชคดีโชคดี สอง สี่ ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หกสิบบาท หนูของอะไร
อยู่ไหนลูกของของของอะไรคะ ทุกอย่างเลย จะไปขายไก่
ขอบคุณครับ
นี่ก็ เออฮะ
โอเค
เท่าไหร่จ้ะ
อืม อ่ามีร้อยหนึ่ง
หกสิบลูก
แล้ว
ขอบคุณค่ะใส่ถุงไหมลูกใส่ถุงไหมคะ
ไม่ใส่ก็ได้
ไม้ละห้า แปด เก้า สิบ
ค่ะ
สอง
ขอบคุณค่ะ
มาทำดิคุณขอให้ผมอ่ะเฮ้ยคุณขอก่อน
ไม้หมูราด
ยังไม่หมด
หมูราดอะไร
เอาเอาเอา เอาวิงแซบอันหนึ่งแล้วก็นี่อันหนึ่ง
โอเค หมูแซ่บ
อย่างละเลยอ่ะ เท่าไหร่อ่ะ
อ่าหกสิบบาท
หกสิบ
ใช่ไหมสิบสองอันเท่าไหร่
สองและอันนี้อีกสองไม้นะ
อ่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวลุงนับให้
มึงซื้อกี่ไม้วะเพื่อน
สอง
ฮะ
สิบสอง ยังนับก่อนสอง
นับ
สี่
สองสี่
หก หกอันนี้เจ็ด
สองสี่หกอันนี้หก
อันนี้เจ็ด
สองสี่หกเจ็ดอ่าสิบสองไม้ สิบสองไม้เป็น
หกสิบ
สิบสองอ่าสิบไม้ก็ห้าสิบ
หกสิบห้าหกสิบ
หกสิบ
อ่าหกสิบ
ห้า
หกสิบ
หกสิบหกสิบ
ก็แม่งก็ห้าบาท
ขอบคุณครับไม้นึงลุงให้
ไป ลุงผมเอาถุงใส่ลุง
ไม่เอา
เฮ้ยได้เอาถุงกับแก๊ปไหน
ลองลูกนึง
เอามาจากไหน
เมียขอเขาดิ
หมูแซ่บ
พี่ผมขอถุงกับแก๊ปหน่อยพี่
ได้ได้ถุงแม่อยู่ไหนวะ
เยอะเกิน
อ่ายี่สิบห้า
เอ้ยตกใจนึกว่าเพื่อน แล้วก็เอาชีสบอลสองลูก
แป๊บนึงนะ
แบบ
ไก่ยี่สิบ
ถุงอะไร
กะเหมาอ่ะ
ถุงหูหิ้วอยู่นี่
อะไรดีวะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ชีสบอลสอง
ไปเราไปส่งที่
สองลูก
ไก่ชีส
วางไว้เลย
ไก่ชีส
จ้าแป๊บนึงลูก
มึงอยู่มาจากไหนอ่ะ
ขอบคุณครับ
ฮะ
ซื้ออะไรอ่ะเขาลืม
มึงไป จ่าย
ลืมแก
ไม่ได้ของผมนะ
จ้า
ตู้อีก มึงก็เนาะ
ใส่ชีส
แต่เราอ่านได้ก็จะเอาน้ำจิ้มไหน
ซื้อข้าวอ่ะ
ขอบคุณครับ
กินดิไปซื้อดิ เอาชีสบอลสองลูกค่ะ
ชีสสองลูก
เอาวิงแซ่บ
นี่
เท่าไหร่วะ
แซ่บ
ห้าห้าสิบเจ็ดสิบเจ็ดห้า
จะมาอะไร
เก้าสิบทอน
ดีครับ
ก่อนอะไร
ห้าบาท
มาพี่
หมูอะไรครับ
บาท
ยี่สิบบาท ใส่แล้ว ขอบคุณครับ
เอา
ยี่สิบนะครับ
สิบ
สิบบาท ยก
เอ็มป่าเอาวิงแซ่บ
หมูแซ่บ
น้ำจิ้มอะไรลูก
ไม่มี
ขอบคุณครับ
เอาชีสบอลยี่สิบแล้วก็ไก่สิบบาท
หนูใส่อะไร
ใส่นี่ค่ะ
ฮะใส่นี้เนาะ อ่าไก่ใส่อะไรฮะ
ใส่ชีส
มะเขือเทศนะคะ ขอบคุณค่ะ เนาะ
ขอบคุณครับ
เอาอะไรยี่สิบ
ไก่ยี่สิบบาท
อันนี้สองนะลูกนะใส่ชีสนะ
ใส่ชีส
จ้า
ขอบคุณครับ
เยอะบอกป้านะลูก เยอะบอกป้านะคะ
สี่ ห้า หก ใส่ ยังเล็กค่ะ
ที่อะไรคะ ที่อะไรลูก
ขอบคุณครับ ของอะไร เล้งแต่ผักชี ขอบคุณครับ
สวยไม่ถ่ายใหม่
เฮ้ยสวย
สวย
สวย
ไม่
มาสองไม้
ผมเอาสิบบาทครับ
ครับ
บอกตอนไหนบอกเอาสิบบาท
โอ้ได้เนื้อทั้งนั้นเลย
อย่าให้มันเยอะอย่าให้มันเยอะ
ที่อะไรลูก
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันบวมครับ ผมมาสองไม้
สิบบาททอนสิบบาท ขอบคุณครับ
อะไรมึงเนี่ยตังค์มึงหมดแล้วไง
เอาถุงครับ
ไอ้กินข้าวเส้นยี่ไผ่นะ
เอาอะไรครับ
ปล่อยไก่
ไก่สี่ บอลสี่ สี่สิบบาท
จ้า หนูแล้วที่อะไรคะ
อันนี้หนูนั่นนะ
ปลาหมึกใส่ถุงอะไรดีใส่ถุงนี้เนาะ
อะไร
เฮ้ยเหี้ยเกือบหลุด
น้องมันบ่ได้เปล่า
ขอบคุณครับ หมอ ไก่
เนี่ย มึงซื้อไก่ป๊อกดีกว่า
อ่า มาอะไรหาป้าเลยนะ อ่า
ถ้ามึงจะซื้อมึงซื้อไก่ป๊อก แล้วสั่ง
นะได้ขนาดคิดขนาด
ขอบคุณครับ
เอาค่ะ
เอาสองไม้ ไก่เปีย
เนาะเอาอะไรลูกเอาอะไรไหมคะ
เดือหาแฟนไม่ได้
เท่าไหร่ ค่ะ
เดือท่าอะไรอ่ะเดือท่าอะไรอ่ะ
จำได้แล้ววันนี้
ที่อะไรคะ
กินแล้ว
หนูอะไรครับ
นี่กินอะไร
ไม่แล้วนี่เขาเรียกว่าไก่อะไรอ่ะ
ไก่ป๊อป
ไม่ไม่
หนูใส่อะไรฮะ
เนี่ยคะ
ตังก็มีว่ะ ไอ้ถิ่นน้อย
ขอบคุณครับ
ใส่อะไรลูก อะไรใส่
หนูราดอะไรฮะ
แบบ
แซ่บ
มีก็เอา
ขอบคุณครับ
เอาสี่
มันยังไม่หมดเลย อ่า ร้อยเลย
ตอนมะเขือ
อืม
ว่างไม่เอานี้หมดแล้ว
มีเยอะแยะ จะเอาสักเท่าไหร่
ขอบคุณครับ
นี่กินอะไรดู กินอะไร
ที่อะไรคะ
เอาอะไรไหมครับ
โน้ตตะไคร้ด้วยโน่ตะไคร้ด้วย
ไอ้เหี้ยเปาโดนอะไรบ้างวะ
กี่บาท
โดนหมัดโดนไม่กี่หมัด
กี่บาทครับ เอา
โดนไปกี่หมัด
กี่บาทครับ อันนี้ยี่สิบอันนี้สิบบาท
เฮ้ยไอ้เหี้ยเปามึงโดนมันโดนมันโดนมันปวด
ค่ะ
แต่ไอ้เหี้ยเปา
มึงก็บ้าเปล่าวะไอ้เหี้ย
ได้เยอะนะ
มีไหม ขอบคุณครับ
เต็ม
อารมณ์ร้อนเนี่ยอารมณ์ร้อนแม่งยุแล้วช่วย
แป๊บนึงนะหนู
ไอ้เหี้ยเปาเยอะเลย
ทอนแปดสิบ
เยอะพอยี่สิบ
สี่พันยี่สิบค่ะ
หนูราดอะไรฮะ
ไม่ต้องรอก่อน
เอ่อมีอะไรบ้าง
วิงแซบกับชีส
เอาวิงแซ่บ
ดีครับ
ที่มาสี่สิบห้าครับ
พี่ทอนสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
เอาอะไรลูก
หนึ่ง
นะ
สอง สี่
กินอะไรจ๊ะ
หมูราดไหน
เอ่อทุกคน
ดีครับ ราดชีส ชีส ครับ
กินอะไรลูกนี่เนาะ
เอา มีวันเท่าไหร่ เอาหกลูกอันนี้ราดอะไร เอา
ใส่ในถุงนี้เลยก็ได้
หนึ่งสอง สี่ ห้า
ได้ได้อันนี้เสียได้ได้ได้อันนี้จริง ช่วยแกเข่า เข่าไอ้ยังปิงเสียจริงไอ้ ไอ้
ครับ
ไอ้อย่าไอ้สัตว์ไม่เกี่ยวเอานี้ยี่สิบอ่ะ
หมูราดอะไรฮะ
ชีสครับ
ชีส
ชีส จริงเหรอ มาตังแล้วกัน
ครับ
เอาให้เนื้อยี่สิบ อย่าง เอาไปดิเอาไปลอง
ครับ
เอายี่สิบครับ ชีสกับ
หนูเอาอะไรลูก ไม่ไปเหรอคะมาหาป้า
ครับ
ยี่สิบ
เอาชีสบอกหนูเอายี่สิบ
หนูเอายี่สิบ สามสิบจบเลย
ไม่หนูเอาก่อน
ยี่สิบ
หมูราดอะไรฮะ เนาะ
นิว นิว เอาเหลืออะไรมั้ง
ชีสกับวิงแซ่บ
เอาวิงแซ่บ
วิงแซ่บ
หนู หนู หมดแล้วคนละสองลูกปะล่ะอ่ะเนี่ยสามคน ได้ปะล่ะได้ คนละไม่มึงไม่เกี่ยวไปไหนก็ไป ไม่ต้องรีบเลย สามคนคนละสองลูก
ยังยัง
หนูเอา
งั้นก็ลงกันไปเลยเดี๋ยวขึ้นไปกิน
คนละสอง
อ่ะ
ผู้ใหญ่กินชีส
กินอะไร
ชีสก็ได้
แม่
แบ่งกัน
มาอ่ะใครไม่กินชีสบอกว่า อ่ะ
ตรงนี้เท่าไหร่
ถุงเนี้ยเหรอสิบยี่สิบสามสิบสามสิบห้า มึงสองคนชีสใช่ไหม
ตรงนั้นยี่สิบ
เอาเอาสี่ลูกใส่ชีส แล้วก็ของหนูเอาใส่สองอันเลย
อันนี้สิบทิปอันนี้ชีส
เอออันนั้นถูกแล้วไม่ไม่อันนี้ชีสอันเนี้ยใส่สองอันเลย
อ๋ออ่ะ คิดเงินนะคะ ไหม ป้าก็จะ
ของหนูเป็น
อ่ายี่สิบทองตังก่อน อันนี้สิบห้า
อันนี้สิบห้าบาท
จ้าสิบห้าแบงค์ร้อย
สองคนเอาน้องให้ไปยี่สิบแล้วให้แคมจ่ายสิบ
อันนี้สิบห้าแบงค์ร้อย อันนี้ของไทยยี่สิบ
เป็นมะเขือเทศได้ปะ
จ้า
ได้ครับ
อ่า หนูเหลือปลาหมึกอย่างเดียวกับไก่ถุงละสิบ
ยี่สิบบาท
จ้า เนาะ
ขอบคุณครับ
ถุงละเท่าไหร่
ถุงละยี่สิบอันนี้ถุงสิบบาท
ถุงละสิบเอาวิแคม
สิบนี้แซ่บยังไงวะ
ขอบคุณค่ะเนาะ เครื่องไก่ของที่ร้านเขา
ขอบคุณครับ
ซอสพริก
หนูเอาอะไรครับ
นี่นะ ห้า บาท
แอบไปให้
อันนั้นมันเก็บไว้เหรอ เอาไม้หนึ่ง ก็พอจ้ะ
แค่เดียว
นี่ไงก็
เอาเรียวเอาไหมลูก แก้ไหม
ใส่มายองเนส
รู้ว่ามาที่หลังน้องแหละเลยแอบเก็บไว้ให้เอาปะล่ะ เอาตังไป
ขออีกนิดได้ไหม
เอาไหม
ห้าไม้
รีบเอาไหมเอากี่ไม้ ลีโอกี่ไม้
ไม้ยี่สิบห้าบาทครับ
ลีโอไหมลูก
ขอบคุณครับ
เนี่ย ลีโออย่าช้าลูกเอากี่ไม้ว่ามา
ไม่เอา
เร็วๆ
เหลืออะไรบ้างครับ
เอาหมดนี่เลย
เอาป่ะ
เหลืออะไรบ้างเหรอ
เนี่ย เอาไม่ได้จะแบ่งให้เอากี่ไม้ไอ้มาร์กเอากี่ไม้
หนูเอาสิบห้า เอ้ยเอาสิบห้าบาท
ได้ครับ
ได้อยู่เว้ย
นี่เท่าไหร่ครับ
อันนั้นเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบมาร์กเอาสิบห้าลูกมาร์ก
เอาเอาถุงหนึ่งครับ
ครับ
เอามาร์กเอาอะไรลูก
ครับ
อะไรลูก
สิบห้าบาท
เอาอันนี้ถุง
สิบห้า สิบห้าบาท แล้วหนูเอาน้ำจิ้มอะไรมา
มะเขือเทศครับกับมะยอ
เอาเอาไหมครูแบ่งไว้ให้เอาปะล่ะแต่ว่า
มะเขือเทศกับมะยอครับ
เอา
กูซอมบี้กู นู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงร้านนั้น
ครับ
ขอบคุณครับ
เอาเอาโอเท่าไหร่ล่ะ
เนี่ย
ของอะไรลูกนี่
มึงก็ขอซื้ออย่างนี้ดิ เอานั่นคืออะไรวะ ตัวเนี้ย
สี่
น้องแซ่บ
หนูละอะไรฮะ
ขโมยเลย
ครับ
เอา
นี่นะครับ
ผมได้ได้ครับ
ได้ได้ครับเอามา
อะไรครับจะมาวิ่งจับ
แซ่บ
ไหนเนี่ย
สิบบาท
ไปไหนวะ
ขอบคุณครับ โอเค สิบบาท ครับ
เอายี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท ขอบคุณครับ
เอา สิบบาทถุงนึงค่ะแล้วก็สี่สิบ
ฮะ
เอาสิบบาทถุงหนึ่ง ผงชีสแล้วก็สี่สิบถุงหนึ่ง ผงอันนี้ผงอะไรอ่ะ
อ่าบาร์บีคิวครับ
เอา
สิบบาทถุงหนึ่งแล้วก็สี่สิบแป๊บนึงนะ
เอาสี่สิบ
สิบ ยี่สิบ
พอไหม
สามสิบ
เอาสามถุงพอแล้วเพื่อนเพื่อนไม่ได้กินเดี๋ยว
ครับหนูใส่ผงอะไรฮะ
เอาชีสค่ะ
เอาชีส
เดี๋ยวเพื่อนไม่ได้กิน
<laughs> ครับ สามสิบกับสิบเป็นสี่สิบ ขอบคุณครับ ถุงหนึ่งแล้วก็ ไม้ละห้า
หนูแยกไปได้ไหมอ่ะ
ได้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  ได้ได้
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่กี่บาท
ห้าสิบบาท
อาจารย์ครับ อาจารย์
สามสิบบาท
นี่สิบ
หนูใส่ผงอะไรฮะ
อันนี้ใส่ สองอันอันนี้ใส่
ใส่สองอัน
ปลาหมึกใส่ซอสนะ
ครับ อันนี้ใส่ซอสอะไรครับ
ใส่อะไร
ครับ
ใส่อะไรลูก มะเขือเทศ มะเขือเทศ